สวัสดีค่ะ วันนี้มาวัดได้ขนม เอาขนมมา แล้วก็นึ่งผักน้ำนะ ของหนูเองนะ แกงป่าใส่บวบใส่หน่อไม้ส้มนะ
แกงลูกชิ้น
มาวัดกันนะคะ วันนี้วันศุกร์ อ้าว กับข้าววันนี้เยอะนะคะ นี่จะเป็นหมูหวานน้องแจ๊ดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวมารอรับพรกันนะคะ แม่ครัวเรา ประการแกงอะไร
หมูใส่ฟัก
เบ้า เป็นตาแซ่บ มีแต่แกงร้อนๆ ช้อนกลางทั้งนั้นเลยนะ ไป เดี๋ยวรอใส่บาตร รอรับพร ฮะ ไหนยายกอง ตะกร้ายายกอง เอากระปุกยายนี่
ตีเลย ยายถอน
8 โมงแล้ว เดี๋ยวมารอรับพรกันนะคะ เดี๋ยวมารอรับพรกันนะ บ้านเราพระเยอะนะ 12 องค์หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 บ่ 10 หรือ 12 สำหรับ 11 12 ประมาณนี้ เต็มเลย เดี๋ยวรอรับพรกันนะคะ เดี๋ยวพระอาจารย์ตักกับข้าวเสร็จเราก็ รับพรกัน บ้านพวกหนูจะ จัดกับข้าวเป็นโต๊ะนะคะ พระท่านจะเดินตักเอาเองนะคะ แล้วก็มารับพรกันที่นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวรอรับพรกัน
ยาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา โย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง พลัง
ยสิทธิธนังลาภัง
โสทิภะคะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังมุทิจยาสวะสัตวาสาจะอายุจะชีวเสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
นาปุญญากาเมนาอิมินาอุทิเสนะ
อิปะหังโสระเปเทวตนุปาทานาเชตนังเยสันทาเนหินาธัมมายาวานิพพานะโตมะมานัสสันตุสัพพทาเยวายะถาชาโตภเวภเว Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เดี๋ยวไปกรวดน้ำกันนะคะ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ